สวัสดีครับ พบกับ มีทู มีเกม วันนี้นะครับก็จะมาเปิดกล่องเกม SPOKETiFY นะครับ ที่เป็นเกมของทาง มีทู ได้ออกแบบขึ้นมา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ เดี๋ยวเราจะเปิดดูข้างในกันนะครับ ว่าข้างในประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อ่า ก็อันแรกเลยครับก็คือบอร์ดนะครับ บอร์ดก็จะเป็น handmade หน้าตาแบบนี้เลย อันที่สองก็คือการ์ดนะครับ ก็จะเป็นการ์ดตัวอักษรภาษาอังกฤษ อันต่อไปก็จะเป็นการ์ดตัวช่วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่เอาไว้แจกให้กับผู้เล่นแต่ละคน ต่อไปก็เป็นตัวโทเค็นนะครับ โทเค็นอันนี้ก็เป็นตัวนับ track ในเกมนี้ อันต่อไปก็คือ track tile นะครับ ก็จะเป็น track ที่เอาไว้ <coughs> เล่นหมวดหมู่กันนะครับ จากนั้นก็จะมีคู่มือการเล่นนะครับ rulebook อันนี้ถ้าเกิดก็คือสามารถอ่านประกอบการเล่นได้นะครับ อันนี้อ่าเดี๋ยวเราจะมา set up เกมกันเลยครับ โอเคครับ ก็เราก็ set up เกมกันแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเกม SPOKETiFY นี้สามารถเล่นได้ตั้งแต่ สอง คนไปจนถึง หก คน แต่ว่าตอนนี้เราก็จะ set up แบบ สาม คนนะครับ เพราะด้วยพื้นที่โต๊ะที่มีอยู่จำกัดนะครับ แล้วก็เป็นแค่การสาธิตการเล่นให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือเราเอาโทเค็นตัวนี้นะครับ วางบนเลข สาม ไว้แบบนี้นะครับ มันจะเป็นตัวจุดเริ่มต้น อันที่สองนะครับก็คือ track tile นะครับ ก็จะเป็นหมวดหมู่นะครับ มันจะมีอยู่สองด้านคือสีดำกับสีเขียว แล้วก็ก็จะมีสองด้านให้เลือกเล่นนะครับ เราก็สามารถเลือกที่จะเริ่มเล่นอันไหนก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เราวางเป็นแบบนี้ไว้ก่อนเลย อย่างที่สามนะครับก็คือการ์ดตัวช่วยนะครับ แต่ละคนจะได้การ์ดตัวช่วยสามใบวางไว้ข้างหน้าผู้เล่นเลยแบบนี้นะครับ ก็จะมี backward shuffle แล้วก็ forward ตามนี้เลยนะครับ อันสุดท้ายก็คือการ์ดตัวอักษรพวกนี้เราก็จะทำการสลับไพ่แล้วก็วางเป็นสำรับไว้แบบนี้ เกมนี้นะครับจะเป็นเกมพูดคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเราจะผลัดกันเล่นทีละตา เมื่อถึงตาเราให้เราจั่วใบบน เปิดออกมาเป็นตัวอักษรอะไร นะครับ ให้เราพูดคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรนั้น เพียงแต่ว่าการ์ดนะครับที่พูดออกมาเนี่ยจะมีพื้นหลังที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คืออย่างเช่นใบอ่าอย่างเช่นตัว S กับตัว F เนี่ย S จะเป็นพื้นหลังสีดำนะครับ ส่วน F จะเป็นพื้นหลังสีเขียว ซึ่งความหมายของมันก็คือตัว S เนี่ยจะต้องพูดคำที่อยู่ในหมวดหมู่ที่เป็นพื้นสีดำ เช่นกรณีนี้ก็คือชื่อแอปพลิเคชันนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว S แบบนี้ ในขณะเดียวกันนะครับ F นะครับ พื้นหลังเป็นสีเขียวก็คือต้องพูดคำศัพท์ที่เป็นหมวดสัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว F แบบนี้เป็นต้นนะครับอ่าอย่างเช่นลองนึกดูสิครับว่า S ที่เป็นชื่อแอปพลิเคชันคือแอปอะไรเอ่ย TikTok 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 อ่า SPOKETiFY อย่างนี้ เอ้ยไม่ใช่ Spotify นะครับ Spotify เราเราเราล้อเลียนชื่อเขาจนจนตัวเองหลอนไปแล้วนะครับ จริงๆก็คือ Spotify อย่างเงี้ยก็เป็นชื่อแอปที่ขึ้นต้นด้วยตัว S อย่างนี้ก็คือใช้ได้นะครับ เมื่อพูดเสร็จแล้วจบตาคนเล่นคนถัดไปก็จั่วต่อไป โอเคครับ ก็ผมก็หยิบตัวอย่างสัญลักษณ์ทั้งสี่มาให้ดูนะครับ ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์สีขาวที่อยู่บนมุมขวาของการ์ด ไม่ว่าการ์ดนั้นจะเป็นพื้นสีดำหรือพื้นสีเขียวก็ตามนะครับ การ์ดแต่ละใบมีสัญลักษณ์อะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยคือสัญลักษณ์ที่เป็นรูปลูกศรชี้ขวาแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ เมื่อผู้เล่นเล่นไพ่นี้สำเร็จเสร็จแล้วนะครับ ก็คือถ้าสมมุติเปิดมาเขาพูดคำศัพท์เสร็จแล้ว สัญลักษณ์นี้จะมีผลทันทีก็คือโทเค็นจะขยับไปข้างหน้าหนึ่งขั้น ความหมายของช่องโทเค็นนี้ก็คือตัวเลขที่กำกับอยู่คือจำนวนตัวอักษรขั้นต่ำที่ผู้เล่นสามารถพูดได้ เช่น ตอนนี้โทเค็นมันเริ่มต้นอยู่ที่สาม นั่นแปลว่าคุณสามารถพูดคำศัพท์ที่มีตัวอักษรอย่างน้อย สาม ตัว ไปจนถึงขั้นสุดท้ายเลยคือ F นะครับ F ก็คือ Freestyle นะครับ ก็คือคุณสามารถเล่นได้ไม่จำกัดตัวอักษรนะครับอันต่อไปนะครับก็คือลูกศรเหมือนกัน แต่เป็นลูกศรชี้ไปทางซ้าย ความหมายก็ตรงกันข้ามเลยก็คือ เมื่อคุณเปิดการ์ดใบนี้แล้ว และคุณเล่นเสร็จแล้วนะครับ โทเค็นตัวนี้จะถอยหลังขึ้นมาหนึ่งขั้นนะครับ ในแง่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอักษรอย่างเช่นอยู่ตรงแปดอย่างนี้ถอยมาเจ็ดก็อาจจะเป็นการช่วยผู้เล่นให้คิดคำได้ สั้นง่ายๆขึ้นนะครับ เพราะว่าคำยิ่งยาวก็จะยิ่งยาก แต่ในขณะที่เป็นฟรีสไตล์อย่างเงี้ยที่แบบไม่จำกัดตัวอักษรก็อาจจะเป็นตัวป่วนคุณทำให้คุณต้องคิดคำที่มีตัวอักษรยาวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
No, God!
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ดูไม่ยากไปหน้าไปข้างหลัง อันต่อไปครับคือเครื่องหมายที่เป็นรูปเหมือน U-turn นะครับ ก็คืออันนี้นะครับไม่ว่าคุณเล่นสำเร็จไปแล้วนะครับ ไม่ว่าโทเค็นจะอยู่ตรงไหนนะครับ จะย้อนกลับไปที่ สาม ทันที ต่อให้อยู่ที่ สาม ก็กลับมา สาม เลย อยู่ที่ F ก็กลับมา สาม เจ็ด ก็กลับมา สาม กลับมาจุดเริ่มต้นเลย อันนี้จะพบได้ในพวกตัวอักษรที่มันสะกดคำยากๆ เช่น X Z Q อะไรแบบนี้เป็นต้นที่เป็นตัวอักษรยากๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยให้กลับมาเริ่มเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันสุดท้ายครับก็คือตัวที่เป็นเหมือนลูกศรแบบครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับ เป็นลูกศรแบบครึ่งครึ่งวงกลม เมื่อเล่นสำเร็จแล้วนะครับ ก็ให้ flip การ์ดหมวดอันนี้ไปเป็นด้านหลังทันที เราก็จะเล่นหมวดหลังทันทีแบบนี้เป็นต้น ในขณะที่ผู้เล่นนะครับ คิดไม่ออกนะครับ หรือคิดไม่ทันว่าจะพูดคำไหนดีนะครับ เรามีตัวช่วยอยู่ข้างหน้า สาม อันนะครับ ก็คือตัวช่วยที่วางอยู่ข้างหน้าผู้เล่นเลยแบบนี้ ตัวช่วยทุกอันจะเป็นการข้ามตัวเองไม่ต้องเล่นนะครับ แต่ว่าจะมีความแตกต่างกันไปก็คืออันแรกครับ forward นะครับ forward forward ก็คือข้ามตัวเองไม่ต้องเล่นนะครับ ผู้เล่นคนทางขวาจะเป็นคนเล่นแทน และจะวนขวาไปตลอดการเล่นเลยนะครับ ถ้าเกิดใช้ forward ปุ๊บก็จะวนขวา คนนี้ก็จะเป็นคนเล่น คนนี้ก็จะเป็นคนเล่น วนขวา วนขวาไปเรื่อยๆ ตรงกันข้ามครับ ถ้าเกิดเป็น backward นะครับ backward ก็คือข้ามตัวเองไม่ต้องเล่น ผู้เล่นคนทางซ้ายมือจะเป็นคนเล่นแทน และวนซ้ายไปเรื่อยๆ ตามลูกศรที่มันชี้ไปเลยนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็คือ shuffle นะครับ shuffle ก็คือข้ามตาตัวเองไม่ต้องเล่น แต่คุณต้องเอาการ์ดหมวดหมู่อันเนี้ย เอาทายหมวดหมู่อันเนี้ยมาสลับนะครับ และสุ่มหยิบขึ้นมาใหม่หนึ่งอัน สมมติผมหยิบสุ่มใหม่มา อ่า แล้วเราก็จะเล่นอันนี้ไปตลอดนะครับ จนกว่าจะมีคน shuffle ใหม่ ส่วนทิศทางการเล่นก็เป็นทิศทางเดิมกับที่พวกคุณเล่นกันก่อนหน้านี้ ต่อไปครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องของการเล่นแบบแข่งขันและแบบร่วมมือกันนะครับ ในการเล่นแบบแข่งขันอย่างที่บอกเลยคือใครพูดผิดพูดซ้ำพูดช้านะครับ ก็ออกจากเกมไปคัดเหลือคนรอดคนสุดท้าย สุดท้ายเลยคือสำหรับการเล่นแข่งขันคือถ้าหากว่าผู้เล่น ทุกคนนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ มีคนออกบ้างนะครับ แล้วการ์ดหมดกองเมื่อไหร่ ผู้เล่นที่เหลือรอดอยู่ก็คือชนะร่วมไปเลย อันนี้ก็คือการเล่นแบบแข่งขัน ต่อไปก็คือการเล่นแบบร่วมมือกันนะครับ การเล่นแบบร่วมมือกันก็คือผู้เล่นทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือพิชิตการ์ดสำรับนี้ให้ได้หมด ถ้าพิชิตหมดเมื่อไหร่ปุ๊บก็ ชนะร่วมด้วยกันนะครับ ถึงแม้ว่ากติกาก็เป็นแบบเดิมเลยก็คือ พูดผิดพูดช้าพูดซ้ำตัวช่วยหมดแล้วพูดช้าไม่ทันก็ออกจากเกมไป แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือผู้เล่นสามารถบอกใบ้เพื่อนได้นะครับ บอกใบ้เพื่อนให้แบบว่า ถ้าสมมติเพื่อนคิดไม่ออกว่าคำว่าอะไรอย่างนี้ก็สามารถบอกใบ้เพื่อนได้เหมือนกัน สามารถสั่งซื้อแล้วก็ pre-order ได้นะครับที่ Facebook Fanpage มี ทู Game นะครับ M I I สอง เว้นวรรค G A M E S นะครับ ก็ กล่องนี้นะครับจะเป็น handmade ทั้งหมดก็คือจะพิมพ์เองตัดเองประกอบเองอย่างที่คุณเห็นก็อาจจะมีความ นิดๆหน่อยๆบ้างนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทนะครับ บวก ห้าสิบ บาทค่าส่ง หากสนใจนะครับว่าเพจ มี ทู จะทำอะไรต่อไปก็สามารถติดตามได้ที่ทั้ง Facebook นะครับ มี ทู เกม M I I สอง เว้นวรรค G A M E S นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ ก็ มี ทู M I I สอง นะครับ ซึ่ง มี ทู อาจจะไม่ค่อยได้อัพอะไรใน YouTube มากนักนอกจากวิธีการเล่นเกมหรือนำเสนอเกมให้ให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชม ฝากไว้ด้วยครับ มี ทู เพราะใครๆก็มีเกม ไปก๊อปไปก๊อปบอร์ดเกมไนท์เขาซะอีก แต่แต่อย่าโกรธกันนะครับ เราเราล้อเล่นนะครับ อันนี้ไม่ใช่สโลแกนจริงนะครับ อ่ามีทูมีเกมครับ ขอบคุณทุกคนครับ